เมื่อพูดถึงการบำรุงไตหลายคน โดยเฉพาะคุณผู้ชาย สิ่งแรกที่ผุดขึ้นมาในหัว ก็คงหนีไม่พ้นการไปหาอาหารอย่างหอยนางรมสดๆมารับประทานใช่ไหมครับ เพราะความเชื่อเหล่านี้ถูกส่งต่อกันมาอย่างยาวนาน และฝังรากลึกในความคิดของผู้คน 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 เมื่อพูดถึงการบำรุงไตหลายคน โดยเฉพาะคุณผู้ชาย สิ่งแรกที่ผุดขึ้นมาในหัว ก็คงหนีไม่พ้นการไปหาอาหารอย่างหอยนางรมสดๆมารับประทานใช่ไหมครับ เพราะความเชื่อเหล่านี้ถูกส่งต่อกันมาอย่างยาวนาน และฝังรากลึกในความคิดของผู้คน